วันนี้เรามาศึกษาประวัติที่มาที่ไปของฮีบรู อิสราเอล แล้วก็ยิว โดยต้นกำเนิดของชาวฮีบรูมาจากอับราฮัม ซึ่งถือว่าเป็นบรรพบุรุษคนสำคัญของชนชาติฮีบรู และกลายเป็นต้นตระกูลของอิสราเอล แล้วก็ยิวตามลำดับ ฮีบรูพบในพระคัมภีร์ครั้งแรก ปฐมกาล สิบสี่ สิบสาม และมีคนหนึ่งที่ได้หนีมานั้นและได้แจ้งให้อับราฮัมชาวฮีบรูทราบ ฮีบรูมาจากลูกหลานของเอเบอร์ผู้เป็นบรรพบุรุษของอับราฮัมในเชื้อสายของเชม ลูกของโนอาห์ ชื่อของเอเบอร์แปลว่าข้ามหรือการผ่านไป เป็นที่มาของชื่อของปัสกา ดังนั้นคำว่าเอเบอร์หมายถึงการข้ามแม่น้ำ ทะเล เมือง แผ่นดิน เขตแดน ภูมิประเทศ การข้ามเข้าสู่พันธสัญญา คำว่าฮีบรูจึงหมายถึงผู้ที่ข้ามมาจากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ เล็งถึงอับราฮัม หรืออับรามชื่อเดิมของท่านนะคะ อพยพครอบครัวออกมาจากเมืองเคเดีย ข้ามแม่น้ำยูเฟรติส ไปยังเมืองฮาราน เพื่อเข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาก็คือคานาอันนั่นเอง พบว่าณปัจจุบันก็คือที่ตั้งของประเทศอิสราเอล ปฐมกาล สิบสาม สิบสอง อับราฮัมอาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอัน มีเรื่องที่น่าทึ่งมากก็คืออับราฮัมท่านเกิดหลังสร้างโลกก็คือในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ปีก่อนคริสตกาล อย่างที่เราทราบใช่ไหมคะว่าอิสราเอลได้ก่อตั้งเป็นประเทศขึ้นมาก็คือปี หนึ่งเก้าสี่แปด เช่นกัน แค่ต่างช่วงเวลา จริงๆถ้าเราพิจารณาจากที่มาที่ไป อาณาจักรของอิสราเอลมีมาตั้งแต่ในยุคโบราณแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเกิดไม่กี่สิบปี ปฐมกาล สิบสาม สิบห้า เพราะว่าแผ่นดินทั้งหมดซึ่งเจ้าเห็นนี้เราจะให้มันแก่เจ้าและแก่เชื้อสายของเจ้าตลอดไปเป็นนิจ ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็คือให้คือให้ขาดให้เลย ดังนั้นลูกหลานของอับราฮัมจึงถูกเรียกว่าชาวฮีบรูโดยปริยาย ก็เรามาดูเรื่องราวของอิสราเอล อิสราเอลมาจากชื่อที่พระเจ้าตั้งให้ยาโคบ ก็คือยาโคบถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอิสราเอล โดยที่ยาโคบเป็นลูกชายฝาแฝด ก็คือมีพี่ชื่อเอซาว เป็นลูกของอิสอัคกับเรเบคา เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเดินทางกลับไปเจอพี่ชายเอซาวที่ยาโคบได้หนีไปที่เมืองฮาราน เนื่องจากว่ากลัวถูกฆ่า ในเรื่องของการไปแย่งใช่ไหมคะ หรือว่าโกงสิทธิบุตรหัวปี แล้วก็การอวยพรจากบิดา ก็ปฐมกาล สามสิบสอง ข้อเก้าถึงสิบสอง ยาโคบอธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าของอับราฮัมปู่ของข้าพระองค์ และพระเจ้าของอิสอัคบิดาของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ตรัสสั่งข้าพระองค์ไว้ว่า กลับไปยังดินแดนของเจ้า และยังญาติพี่น้องของเจ้า เราจะทำดีแก่เจ้า ข้าพระองค์ไม่สมควรรับความรักมั่นคง และความซื่อสัตย์แม้เล็กน้อยที่สุด ที่พระองค์ประทานแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ โดยว่าข้าพระองค์ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้เมื่อมีแต่ไม้เท้า และบัดนี้ข้าพระองค์มีคนเป็นสองกลุ่ม ขอพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากเงื้อมือพี่ชายของข้าพระองค์คือจากเงื้อมือของเอซาว และข้าพระองค์กลัวเขาเกรงว่าเขาจะฆ่าข้าพระองค์และแม่แม่กับลูกๆ แต่พระองค์ตรัสไว้แล้วว่า เราจะทำดีแก่เจ้าแน่นอนและจะช่วยให้เชื้อสายของเจ้า ดุจเม็ดทรายที่ทะเลซึ่งมีมากจนนับไม่ถ้วน ขณะที่ยาโคบอยู่ตามลำพังก็มีบุรุษผู้หนึ่งมาปรากฏ แล้วท่านก็ได้ต่อสู้กับบุรุษผู้นั้นตลอดทั้งคืน แล้วก็บุรุษผู้นั้นก็เลยบอกว่าเนี่ยจะเช้าแล้วปล่อยเราไปเถอะ ยาโคบก็คือไม่ยอมไม่ยอมปล่อยท่านนอกจากว่าท่านผู้นั้นต้องอวยพรก่อน จากนั้นบุรุษผู้นั้นก็เลยถามว่าเจ้าชื่ออะไร ยาโคบก็เลยบอกชื่อท่านไป ปฐมกาล สามสิบสอง ยี่สิบแปด และพระองค์ตรัสว่าชื่อของเจ้าจะไม่ถูกเรียกว่ายาโคบอีกต่อไป แต่จะถูกเรียกว่าอิสราเอล เพราะดุจเจ้าชาย เจ้ามีอำนาจอยู่กับพระเจ้าและกับมนุษย์และได้ชัยชนะ การเปลี่ยนชื่อถือว่าสำคัญมาก เพราะว่า เป็นการเปลี่ยนตัวตน แสดงถึงเป้าหมายจุดมุ่งหมายอัตลักษณ์ใหม่ชีวิตใหม่ เพราะว่าชื่อเดิมของยาโคบบางสำนัก ได้แปลว่าผู้หลอกลวงหรือว่าเจ้าเล่ห์ในภาษาฮิบรูถ้าดูจากรากศัพท์ก็เขียนตามพระคัมภีร์แบบตรงๆเลยก็คือ แปลว่าจับส้นเท้าหรือว่าผู้แทนที่ปฐมกาล ยี่สิบห้า ยี่สิบหก และหลังจากนั้นน้องชายของเขาก็คลอดออกมา และมือของเขาจับส้นเท้าของเอซาไว้ และชื่อของเขาจึงถูกเรียกว่ายาโคบ และอิสอัคมีอายุ หกสิบ ปี เมื่อนางคลอดลูกฝาแฝดนั้น ส่วนชื่อใหม่ที่พระเจ้าตั้งให้ก็คืออิสราเอลหรือในภาษาฮิบรู ยิสราเอลแปลว่าผู้ปล้ำสู้ต่อสู้กับพระเจ้าหรือพระเจ้าทรงปล้ำสู้หรือพระเจ้าทรงครอบครองปกครองการที่ยาโคบถูกเปลี่ยนชื่อเป็นอิสราเอลไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนชื่อแบบธรรมดาทั่วไปแต่เป็นการเปลี่ยนตัวตนพลิกชีวิตฝ่ายวิญญาณแสดงให้เห็นถึงพระเจ้าเป็นผู้ที่เปลี่ยนคนที่บกพร่อง จากที่เขามีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์มีเล่ห์กลใช้กลอุบายให้กลายเป็นผู้เชื่อ ที่พึ่งพาพระเจ้าและเป็นภาชนะเป็นพระพร สำหรับ แผนการไถ่ที่จะมีมาในอนาคตก็คือพระเมสสิยาจะลงมาบังเกิดในชนชาตินี้ แล้วก็ยาโคบหรืออิสราเอล ที่เป็นชื่อใหม่ของท่านท่านมีลูกชายสิบสองคนได้กลายเป็นอิสราเอลสิบสองเผ่าหรือที่เรียกว่าวงวานอิสราเอลซึ่งเป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือกสรรไว้ ไม่ใช่อิชมาเอลแต่เป็นอิสอัค ที่เป็นบุตรในพันธสัญญานิรันดร์ที่พระเจ้าตั้งไว้หนึ่งพงศาวดารสองข้อหนึ่งถึงสองเหล่านี้เป็นบุตรชายทั้งหลายของอิสราเอลคือรูเบนซิเมโอน เลวีและยูดาอิสคาเซบูลุนดาดโยเซฟและเบนจามินนัฟทาลินกาดและอาเชอร์ดังนั้นชาวอิสราเอลก็มาจากลูกหลานของยาโคบ ต่อจากนั้นอิสราเอลสิบสองเผ่าก็ได้ก่อตั้งอาณาจักรอิสราเอลขึ้น ในแผ่นดินคานาอันโดยมีการปกครองแบบกษัตริย์ โดยอิสราเอลจึงเป็นทั้งชื่อแผ่นดินแล้วก็ชื่อชนชาติโดยกษัตริย์องค์แรกก็คือกษัตริย์ซาอูลมาจากเผ่าเบนจามินตั้งแต่ปีหนึ่งศูนย์สองศูนย์ถึงสี่สิบถึงปีหนึ่งพันก่อนคริสตกาลแล้วก็กษัตริย์องค์ที่สองก็คือกษัตริย์ดาวิดมาจากเผ่ายูดาห์ ตั้งแต่ปีหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ถึงปีเก้าร้อยสามสิบหรือเจ็ดสิบก่อนคริสตกาล แล้วก็กษัตริย์ดาวิดท่านนะคะได้สถาปนากรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวง ซึ่งเยรูซาเล็มถือว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่มากที่สุดในโลกมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า ห้าพัน ปี แล้วก็กษัตริย์องค์ที่สามซึ่งเป็นลูกชายของกษัตริย์ดาวิดก็คือกษัตริย์ซาโลมอน ตั้งแต่ปี เก้าเจ็ดศูนย์ ถึง เก้าสามหนึ่ง ก่อนคริสตกาลโดยกษัตริย์ซาโลมอนเป็นผู้ที่สร้างพระวิหารหลังแรกขึ้นในกรุงเยรูซาเล็ม แล้วท่านเองนะคะ ได้ทำบาปก็คือไปมีพระอื่นกราบไหว้รูปเคารพ อาณาจักรอิสราเอลก็เลยถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนในรุ่นลูกของท่าน ส่วนแรกก็คืออาณาจักรอิสราเอลเหนือ แล้วก็อาณาจักรอิสราเอลใต้ หรือที่เรียกว่าอาณาจักรยูดาห์ ดาวิดซาโลมอนก็มาจากเผ่ายูดาห์รวมไปถึงเปเรส คาเลฟ เฮเซคียา โยซียา เซรุบบาเบล และพระเยซู หนึ่งพงกษัตริย์ สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า สมัยก่อนนะคะ พระเจ้าก็คือพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของชนชาติอิสราเอลนะคะ ไม่ได้เป็นพระเจ้าของชนทุกชาติเหมือนอย่างสมัยนี้ที่เรามาเชื่อในพระเยซู พระเจ้าเป็นพระเจ้าของชนทุกชาติ แต่สมัยก่อน ก็จะมีชนชาติที่พระเจ้าเลือกไว้ก็คืออิสราเอล พระองค์ถึงพูดในประโยคที่ว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล นอกจากว่าคนคนนั้นจะมาเชื่อในพระยาเวห์เช่นราหับ นางรูธ และนาอามาน ดูเถิดเราจะฉีกอาณาจักรออกจากมือของซาโลมอน และจะยกสิบเผ่าให้แก่เจ้า คือเยโรโบอัม แต่เขาจะมีเผ่าหนึ่งเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา และเพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็ม ซึ่งเราได้เลือกสรรจากเผ่าทั้งสิ้นของอิสราเอล เพราะเขาทอดทิ้งเราหมายถึงซาโลมอนนะคะ ไปนมัสการเจ้าแม่อัทโรธพระของชาวไซดอน เคโมสพระของโมอับ และมินโคม พระของอัมโมน และไม่ดำเนินในทางของเรา คือทำในสิ่งที่ชอบธรรมในสายตาของเรา อีกทั้งไม่รักษากฎเกณฑ์และกฎหมายของเรา ไม่เหมือนอย่างดาวิดบิดาของเขา พระเจ้าก็ตำหนิค่อนข้างรุนแรงนะคะ จากข้อพระคัมภีร์ต่างๆ ทำให้เราพบว่าอิสราเอลเป็นทั้งชื่อบุคคล เป็นทั้งชื่อประชากรหรือชนชาติอิสราเอล รวมไปถึงแผ่นดินอิสราเอล ซึ่งมาจากพันธสัญญาที่พระเจ้าทำไว้ ผ่านทางอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ หากสังเกตนะคะ ตลอดพระคัมภีร์ก็จะใช้พระเจ้าแห่งอิสราเอล พระเจ้าของบิดาก็คืออับราฮัม อิสอัค ยาโคบ มาโดยตลอด เมื่อ สองพัน ปีที่ผ่านมาในยุคของพระเยซู พระองค์ก็ยังอยู่ในแผ่นดินอิสราเอล แล้วก็ขณะนั้นนะคะ มีอาณาจักรโรมันเป็นคนที่ปกครองอยู่ มัทธิว ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด โดยกล่าวว่าจงลุกขึ้น และพากุมารกับมารดาของกุมารนั้น และเข้าไปในแผ่นดินอิสราเอล เพราะคนเหล่านั้นตายแล้ว ผู้ซึ่งได้แสวงหาชีวิตของกุมารนั้น และเขาจึงลุกขึ้น และพากุมารกับมารดาของกุมารนั้น และเข้ามาในแผ่นดินอิสราเอล ส่วนอิสราเอลในพระคัมภีร์ใหม่ก็หมายถึงผู้เชื่อในพระเยซูนะคะ เป็นผู้เชื่อในฝ่ายวิญญาณที่เราถูกเลือกให้เป็นประชากรของพระเจ้า โดยไม่จำกัดเชื้อชาติอีกต่อไป แล้วก็มีพระเยซูเป็นกษัตริย์ปกครอง เดี๋ยวพระองค์จะมาปกครองโลกนี้ในยุคพันปีที่กรุงเยรูซาเล็ม บางท่านอาจจะมีคำถามว่า แล้วคนยิวในฝ่ายกายภาพเขานับกันยังไงที่เรียกว่าคนโน้นคนนี้คนนั้นเป็นยิว เพราะณปัจจุบันยิวถูกผสมปนเปทางเชื้อสายทางสายเลือดไปหมดแล้ว คนนี้ไม่ใช่ยิว คนนี้ยิวแท้ คนนี้ไม่ใช่ยิวแท้ เขานับกันยังไงหรือว่ามีบางกลุ่มเลยนะคะ ที่สุดขั้วไปอีกข้าง บอกว่าที่อิสราเอลไม่มีคนยิวอีกต่อไป เพราะว่าไม่มียิวแท้สักคน เพราะว่าเลือดเป็นเลือดผสม เขานับกันอย่างนี้นะคะ มีสองเคสตามกฎหมายยิว ก็คือหนึ่งคนที่เป็นยิว เขานับทางสายเลือดก็คือมีแม่เป็นยิว ก็คือแม่เป็นยิว คนนั้นเป็นยิว พ่อไม่ใช่ยิว แล้วมีแม่เป็นยิว คนนั้นเป็นยิว หรือแม่ไม่ใช่ยิว พ่อเป็นยิว คนนั้นไม่ได้เป็นยิวนะคะ ตามกฎหมายของฮาลาคา แล้วก็สอง ก็คือคนคนนั้นไม่ใช่เชื้อสายยิว ไม่ใช่คนยิวเลย แต่คนคนนั้นเข้ารีดหรือว่าเข้าไปนับถือในศาสนายูดาย เหมือนกับนางรูธ เคสนางรูธก็คือนางรูธเป็นชาวโมอับ แล้วก็นางรูธก็เข้าไปเชื่อในพระยาวี เพราะว่านางนางรูธแต่งงานกับสามีที่เป็นยิว แต่สามีตาย พอสามีตายนางนางรูธก็คือยังเชื่อในพระยาเวอยู่ นางรูธบทที่หนึ่งข้อสิบหก แต่รูธตอบว่าขอแม่อย่าวิงวอนให้ลูกจากแม่ หรือเลิกตามแม่กลับไปเลย เพราะว่าสามีนางตายใช่ไหมคะ เพราะแม่จะไปไหน ลูกจะไปด้วย และแม่จะอาศัยอยู่ที่ไหน ลูกก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ชนชาติของแม่ก็จะเป็นชนชาติของลูกด้วย พระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของลูก หากเข้าเงื่อนไขเหล่านี้นะคะ คนคนนั้นก็คือเป็นยิว ผ่านทางเชื้อสายฝั่งแม่ กับผ่านทางศาสนาก็คือเข้าศาสนายูดาย คนคนนั้นไม่จำเป็นนะคะว่าเขาต้องอยู่ในอิสราเอล เขาอาจจะอยู่ที่อเมริกา รัสเซีย ฝรั่งเศส เยอรมนี โปแลนด์ สเปน แอฟริกาเหนือ คืออยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกนี้ คนคนนั้นเป็นยิว แต่ทีนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ถือพาสปอร์ตอิสราเอลจะเป็นยิว เพราะว่าในประเทศอิสราเอลประกอบไปด้วยอาหรับมุสลิม ชาวดรูส คอปติก หรือคนอื่นๆที่ไม่ใช่ยิว และทีนี้นะคะเรามาดูว่าคำว่ายิวมาจากไหน คำว่ายิวมาจากเผ่ายูดาห์หรือเยฮูดา ซึ่งแปลว่าสรรเสริญหรือขอบพระคุณ ยูดาห์เป็นคนหนึ่งในเผ่าอิสราเอลหรือว่าอิสราเอลสิบสองเผ่า แล้วก็ในปัจจุบันนะคะ แม้ว่าคนคนนั้นจะมาจากเผ่าอื่นที่ไม่ใช่เผ่ายูดาห์ เขาก็จะถูกเรียกว่ายิวหมด ทีนี้เรามาดูบทเรียนชีวิตของยาโคบด้วยกัน ทำไมพระเจ้าเลือกผู้ชายคนนี้ ทั้งๆที่ชีวิตของยาโคบไม่ใช่ชีวิตที่ดีพร้อม มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่ซื่อตรง แต่พระเจ้ากลับให้เป็นบรรพบุรุษของชนชาติอิสราเอล พูดง่ายๆว่าชีวิตของยาโคบก็ไม่ได้ต่างจากพวกเรา ก็คือพวกเราเป็นคนบาป ยาโคบก็เป็นคนบาป ถึงแม้ว่ายาโคบจะใช้เล่ห์เหลี่ยมในการอยากได้พระพร อยากรับพระพรจากพระเจ้า เพราะว่าเขาเห็นคุณค่า เขาให้คุณค่ากับสิ่งนี้ ดูได้จากตอนที่เขาเกิดใช่ไหมคะ เขามีความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละ นี่ขนาดว่าอยู่ในท้องตอนคลอด ยังจับเท้าพี่ชายไว้เลยตอนที่จะคลอดใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าสิทธิบุตรหัวปีและการอวยพร เหมือนกัน วันนี้เราเห็นคุณค่าความรอดพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน บางท่านอาจจะมองว่ายาโคบนี้แบบขี้โกง เป็นนักฉวยโอกาส ทั้งๆที่พระเจ้าก็พูดไปแล้วในปฐมกาล ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม และพระเยโฮวาตรัสกับนางว่าชนสองประชาชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า และคนสองลักษณะจะถูกแยกออกจากท้องของเจ้า และชนชาติหนึ่งจะมีกำลังมากกว่าชนอีกชาติหนึ่ง และพี่จะปรนนิบัติน้อง คือพระเจ้าพูดไปแล้ว ถึงแม้ว่าพระเจ้าพูดไปแล้ว แล้วก็บวกกับยาโคบมีข้อบกพร่องในชีวิตด้วยลักษณะชีวิตหลายประการ แต่พระเจ้าก็ยังเลือก นี่ถือว่าเป็นพระคุณนะคะ แล้วชีวิตยาโคบในด้านดีของท่าน ท่านเป็นคนที่มีความเชื่อ มีความมุ่งมั่น มีความอดทนอุตสาหะ เห็นได้จากการที่ว่าท่านทำงานหนักเพื่อได้แต่งงานกับราเชลถึง สิบสี่ ปี ไหนจะเป็นเรื่องที่ว่าท่านปล้ำสู้กับบุรุษลึกลับตลอดทั้งคืน เห็นได้ว่าท่านเป็นคนที่ว่ามีความมุ่งมั่น มีความพยายามสูง เป็นคนที่ว่ามีเลือดนักสู้ แล้วเป็นคนที่ว่าใช้สมองฉลาดมีไหวพริบเป็นนักวางแผน คือคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนไว้เลยว่าฉันทำยังไงถึงจะได้สิทธิบุตรหัวปี จนทำให้พี่ชายโกรธใช่ไหมคะ แล้วก็ ต้องมาง้อพี่มาขอคืนดีกับพี่ด้วยการส่งของกำนัลไปล่วงหน้าเพื่อทำให้พี่ใจอ่อนยาโคบก็มีทั้งข้อเสียแล้วก็ข้อดี นี่คือข้อดีของยาโคบท่านเป็นคนที่เห็นคุณค่าในเรื่องของฝ่ายวิญญาณและมีชีวิตที่เชื่อฟังตอบสนองการทรงเรียกแล้วก็ยึดมั่นในพระเจ้า อดทนแม้ต้องเจอกับความยากลำบากแล้วก็มีชีวิตที่ถ่อมใจสำนึกผิดเปลี่ยนแปลงยาโคบก็คือบุคคลที่เป็นตัวอย่างนะคะของมนุษย์คนบาปจากความบาปในอดีตที่ไม่งดงามที่มีข้อบกพร่องมีความผิดพลาดแล้วก็มารับพระคุณความรักของพระเจ้ารับการถูกเปลี่ยนแปลงใหม่รับการถูกสร้างใหม่ให้ดีขึ้นแล้วก็ให้ชื่อใหม่แก่ท่านให้ชีวิตใหม่แก่ท่านแล้วก็ท่านเองก็ถูกใช้ให้เป็นพระพรต่อคนเป็นอันมาก สรุปยาโคบก็คือบรรพบุรุษสำคัญของชนชาติอิสราเอลแล้วก็เป็นทั้งชื่อของบุคคลชื่อของประเทศในปัจจุบัน ยาโคบคือตัวอย่างของผู้ที่รับความรอดโดยพระคุณและเราเองก็คือผู้เชื่อฝ่ายวิญญาณที่เป็นอิสราเอลฝ่ายวิญญาณ
And we cry, holy,